รีวิวแอปแต่งรูปที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้ เราไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องลดน้ำหนัก ไม่ต้องศัลยกรรมก็สามารถปังได้ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่J9 Channel ครับวันนี้ครับผมมีแอปแต่งรูปที่เชื่อว่าใครหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือแอป Meitu นั่นเองครับสำหรับแอปนี้ครับสามารถที่จะแต่งรูปออกมาได้แบบหลากหลายรูปแบบมีโหมดต่างๆมาให้กับเราเล่นเยอะมากครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใครที่น้ำหนัก 80 ก็สามารถเหลือ 45 กิโลกรัมได้ครับใครที่อยากจะปรับส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรต่างๆปรับโทนสีผิวที่สำคัญครับฟิลเตอร์ให้เราเล่นเนี่ยเยอะมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเพื่อนๆผมว่าเราเข้าไปดูกันในแอป Meitu กันเลยดีกว่าครับ ทุกคนเดี๋ยวก็เข้าไปในแอปกันเลยนะครับ สำหรับแอปนี้ครับสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับนี่เมื่อเข้ามาถึงอย่างนี้ปุ๊บ เดี๋ยวผมนะฮะผมจะบอกเลยนะฮะว่าโหมดที่เขาให้เล่นเนี่ยมีเยอะมากครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดทั้งหมดนะครับทุกคนได้ดูฮะนี่ครับโอ้ถ้าผมรีวิววันนี้เนี่ยทั้งหมดทุกเครื่องมีนี่ผมว่าน่าจะไม่หมดว่ะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวผมจะรีวิวนะฮะแนะนำโหมดพื้นฐานเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนอาจจะชอบนะฮะโอเคครับเราก็เข้าไปในที่แต่งปรับแต่งเลยครับตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นครับทุกคนผมก็จะเลือกรูปภาพของผมมาสักรูปหนึ่ง ผมจะเลือกเป็นรูปนี้ครับทุกคนปุ๊บ เมื่อผมเลือกรูปนี้มาเสร็จใช่ไหมครับทุกคนนี่คือโหมดพื้นฐานที่ให้เราแต่งรูปภาพนะฮะนี่ มันจะมีโหมดพื้นฐานหมดทุกอย่างเลยฮะในการปรับโครงหน้าปรับอะไรต่างๆนะฮะอันดับแรกเลยผมก็จะปรับโครงหน้านิดนึงฮะโดยการกดมาที่แปลงโฉมตรงนี้ครับปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นครับผมจะกดมาที่ ครึ่งกลางนะทุกคนครึ่งล่างครึ่งล่างตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะปรับในส่วนของใบหน้าของเราได้ครับให้ V shape นะให้มีการเหลี่ยมเล็กๆน้อยๆอะไรยังไงก็สามารถปรับได้หมดฮะเดี๋ยวผมจะปรับไอ้นี่คือมุมกว้างทุกคนและนี่คือปรับลงมาให้หน้าเรียวขึ้นครับแล้วก็ขมับครับก็ดึงออกนิดนึงเพื่อให้หน้าของเราเนี่ยด้านล่างดูเล็กนะฮะและหลังจากนั้นครับก็ปรับโหนกแก้มครับผมก็จะเพิ่มนิดนึงฮะ ให้หน้าของเราดูเหลี่ยมมีมิติยิ่งขึ้นครับผมจะเพิ่มแค่นี้พอโอ้เยอะไปนะลดนิดนึง โอเคครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเพิ่มคางครับทุกคนถ้าสมมุติเราปรับมาฝั่งนี้นะฮะคางของเราก็จะหายฮะแต่ผมอยากจะให้มันยื่นออกนิดนึงนี่แล้วหลังจากนั้นครับผมก็จะปรับในส่วนของกรามครับผมอยากให้กรามมันเด่นชัดนิดนึงนะทุกคนนี่ถ้าปรับมาฝั่งนี้นะกรามจะเล็กลงนะแต่ผมอยากให้กรามเห็นชัดๆไปเลยนะทุกคนนี่ ก็ปรับตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยนะให้เข้ากับใบหน้าของเรานะใครชอบแบบไหนก็ลองปรับกันดูฮะให้เข้ากับใบหน้าที่ทุกคนต้องการครับคือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องไปศัลยกรรมผ่าตัดกรามผ่าตัดกระดูกอะไรนะทุกคนนะมีแอปนี้แอปเดียวสามารถที่จะเนรมิตใบหน้าแบบที่เราต้องการได้เลยครับ โอเคครับแล้วอย่างนั้นครับผมก็ได้ใบหน้าแบบที่ผมต้องการแล้วนะทุกคนนี่โอ้โหแบบเหลี่ยมๆ V shape V shape นิดนึงครับออกแนวลูกครึ่งนะฮะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะผมก็จะมาดูในส่วนของคิ้วครับเราสามารถเลือกตำแหน่งได้ปรับขึ้นปรับลงอะไรต่างๆครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่แต่งตรงอื่นก่อนนะเพราะว่ารูปเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วฮะผมก็จะมาปรับตรงที่ขนาดครับถ้าปรับมาฝั่งนี้ครับคิ้วของเราก็จะเล็กลงครับแต่ผมก็อยากจะเพิ่มเนาะ โอเคครับพอผมเพิ่มปุ๊บหลังจากนั้นครับผมก็กดมาที่ดวงตาต่อครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับดวงตาของเราเนี่ยให้ดูกลมโตนะฮะยกตาขึ้นยกตาลงนะฮะใครที่มีปัญหาตาแบบไหนนะก็สามารถที่จะปรับแต่งได้หมดเลยครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดวงตาของเราใหญ่ขึ้นนิดนึง ให้มันดูเบ๊วๆหน่อยทุกคน <laughs> โอเคครับแล้วก็ตรงนี้นะระยะความห่างอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้คือการเลื่อนดวงตาไปเลื่อนดวงตามานะอันนี้เราสามารถปรับได้เนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะจะปรับยังไงผมก็ปรับแค่นี้ก่อนนะของผมเนาะแล้วหลังจากนี้ผมจะกดมาที่จมูกต่อครับในส่วนของจมูกนะฮะเราสามารถจะเพิ่มสันจมูกลดตรงนู้นเพิ่มตรงนี้ได้หมดเลยครับ สำหรับใครที่ไม่ถนัดด้านการแต่งรูปนะก็สามารถจะใช้โหมดนี้โหมดพื้นฐานในการแต่งคือสบายนะฮะเพียงแค่เลื่อนไปเลื่อนมาก็สามารถได้รูปแบบปังๆมาได้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับขนาดจมูกครับทุกคนฝั่งนี้คือจมูกจะบานนะฝั่งนี้คือจมูกของเราจะเล็กลงเอาสักประมาณนี้ฮะ แล้วก็ปรับโครงจมูกครับนี่ดึงลงมานิดนึง โอเคแล้วก็ปีกจมูกครับลดนิดนึง ปึ๊บโอเค สันจมูกครับปึ๊บ ปลายจมูกครับปึ๊บโอเคเอาประมาณนี้แหละแล้วก็ กดมาที่ปากต่อครับซึ่งปากนะเราสามารถจะปรับขนาดได้ครับว่าจะให้ยิ้มเล็กยิ้มน้อยยิ้มเล็กยิ้มน้อยขนาดไหนเนี่ยอันนี้คือเรายิ้มยังไม่สุดนะเราก็ปรับให้ยิ้มให้สุดหน่อยนะรูปจะได้หวานๆนะทุกคน <laughs> โอเคครับแล้วก็ตรงนี้ฮะเราสามารถที่จะปรับในส่วนของปากกระจับได้ด้วยนะทุกคนนี่ไม่ต้องไปศัลยกรรมนะทุกคน แล้วก็ความอวบอิ่มครับ เราก็ถ้าปรับมากนะปากของเราจะหนานะอันนี้ผมอยากจะได้แบบปากเรียวๆนะทุกคนลดหน่อยลดหน่อยโอ้โห นี่ฮะทุกคน ปึ๊บ โอเคครับผมก็จะเอาประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใบหน้านะฮะก็ดูครับความเปลี่ยนแปลงทุกคนคนละเรื่องครับ <laughs> โอ้โหคนละเรื่องเลยฮะทุกคน โอเคครับผมก็จะทำการติ๊กถูกเลยนะฮะ ปึ๊บนี่เราได้ใบหน้าที่เราต้องการแล้วใช่ไหมฮะสำหรับสาวๆคนไหนที่มีหุ่นอวบๆนะครับผมอยากจะผอมลงนะฮะก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่หุ่นเพรียวตรงนี้ครับซึ่งเวลาเรากดมาที่หุ่นเพรียวตรงนี้ใช่ไหมฮะ ให้ทุกคนกดมาที่คลาสสิกเลยนะฮะแล้วก็เราก็กดเลื่อนซูมเข้าไปนะฮะที่ที่เราอยากจะลดนะผมจะยกตัวอย่างเป็นตรงนี้นะสมมุติเราอยากจะลดแขนนะทุกคนเราก็ผลักเข้าไปฮะนี่ผลักเข้าไปเลย ทุกคนเห็นไหมเมื่อเราผลักเข้าไปครับแขนของเราเนี่ยก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆฮะนี่ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมจะทำให้ทุกคนได้ดูแบบเร็วๆนะทุกคนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุกคนนี่นะลองดูนะปึ๊บเป็นอย่างทุกคนแขนของเราเนี่ยก็จะเล็กลงเลยฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครครับที่อยากจะ มีกล้ามหน่อยๆนะถ้าเป็นผู้ชายเนาะก็สามารถจะปรับลดเพิ่มเติมทุกอย่างได้หมดเลยฮะยกตัวอย่างถ้าสมมติใครหน้าอกไม่ได้ใหญ่นะทุกคนนะสามารถเพิ่มได้นะโดยการยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นฮะ ก็สามารถที่จะดึงทุกอย่างได้หมดเลยปรับสัดส่วนต่างๆของร่างกายใบหน้าต่างๆตามที่เราต้องการได้หมดเลยครับทุกคน โอเคครับอันนี้ผมก็จะปรับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนในส่วนของร่างกายเนาะเพราะถ้าผอมกว่านี้เดี๋ยวมันจะดูแห้งๆไปทุกคน <laughs> โอเคครับผมก็ทำการติ๊กถูกเลยจ้า และหลังจากนั้นครับผมก็จะมาดูในส่วนของ นี่ครับทุกคนการปรับในส่วนของขอบใต้ตานะทุกคนนะนี่ปึ๊บ ลดขอบขาวผมก็จะเพิ่มให้เป็นวงกลมใหญ่ๆนิดนึงแล้วผมก็จะลากไปใต้ตาอย่างนี้ครับ ปึ๊บหลังจากนั้นครับเขาจะปรับให้อัตโนมัติเลยครับที่เป็นดำๆนะทุกคนเนาะใครที่ขอบตาดำใช้แอปนี้แอปเดียวขอบตาหายดำเนี่ยนี่ทุกคนเห็นยัง เห็นได้ชัดเลยฮะแล้วก็ติ๊กถูกเลยครับ นี่ฮะและหลังจากนั้นครับทุกคน ผมก็จะคือผมอะเสร็จในส่วนของการแต่งใบหน้าแต่งสรีระของผมเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะมาดูในส่วนของฟิลเตอร์ครับเพื่อให้ภาพของเราเนี่ยดูมีมิติดูมีสีสันมากขึ้นครับผมก็จะกดมาที่ edit นั่นเองนะฮะหรือว่าใครที่มีเป็นภาษาไทยนะเขาจะเขียนว่าแก้ไขนั่นเองนะกดไปเลยและหลังจากนั้นครับเราก็กดมาที่ฟิลเตอร์ต่อครับทุกคน นี่เมื่อเรากดมาที่ฟิลเตอร์ครับตรงนี้ครับฟิลเตอร์เนี่ยให้เราเลือกเล่นเยอะมากทุกคนดูนะทั้งฟรีแล้วก็ทั้งถ้าเป็น VIP นะทุกคนตรงนี้เราต้องเสียเงินเนาะในการ ซื้อมาใช้นะฮะแต่ว่าฟิลเตอร์ฟรีของเขาก็มีเยอะฮะอันนี้เราเลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาฟิลเตอร์แบบไหน ผมต้องการแบบ สว่างสว่างทุกคน ถ้าใครต้องการแบบสว่างสว่างนะผมขอแนะนำเป็นอันนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยอันนี้ก็สวยทุกคน ปึ๊บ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  ทุกคนผมก็จะทำการเลือกฟิลเตอร์เป็นอันนี้นั่นนะคุณนะ MR2 นะทุกคนนะผมก็กดไปเลยครับปึ๊บอย่างนี้ครับ แล้วก็เมื่อเรากดอันนี้เสร็จใช่ไหมทุกคนตรงนี้เราสามารถจะปรับได้ครับว่าให้ฟิลเตอร์เนี่ยเห็นชัดขนาดไหน ปรับเลือกเลยฮะว่าเราอยากต้องการแบบไหนผมจะปรับเพียงแค่50นะทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วผมก็จะติ๊กถูกครับปึ๊บอย่างนี้ครับนี่ฮะทุกคนข้อแตกต่างคือเห็นได้ชัดเลยครับว่าอะไรบ้างเนาะที่เปลี่ยนไปผมก็จะทำการกดบันทึกครับปึ๊บ แค่นี้เองครับทุกคน รูปภาพนะฮะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยจ้า เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับแอปแต่งรูป Meitu นี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่านะเชื่อว่าหลายๆคนชอบนะฮะโอเคครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะฮะต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำเลยตรงไปที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน
เฮ้ยรับประกัน
5ปีเครื่องสำรอง
5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการที่มากมาย